สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้องสิพามาเก็บเห็ดนางรมพุ่น เห็นบ่จ้าเห็นบ่แนมไปก็เป็นช่อสับลาบอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเก็บเห็ดนางรมเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องมามาไปเบิ่งกันเลยจ้ะน้องเพชรอยู่ในบ้านเด้อจ้าสินำไปหาน้องอยู่ในบ้านจ้ะน้องกำลังเฮ็ดธุระอยู่ในบ้านจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันควันนี่นั่งบ่ได้มาเก็บน้ำนั่งบอกให้เอียนมาเก็บจ้ะมาจ้ามาเก็บกันเลย มาเบิ่งตัวถากพ่อแม่พี่น้อง ตัวถากเพิ่นอันเพิ่นออกลูกเด้อนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนั้นลูกเพิ่นเพิ่นพากันกกไข่จ้ะ พากันกกไข่ออกลูกออกเต้าเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่แหละตัวอันโตกินอันอันเฮ็ดนางรมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คักจะได้เดี๋ยวนี้โอ้ยแม่ข่อย พูดอะ ห้อยเพิ่นชื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> พูดอะ กำลังกินแซ่บกินนัวอยู่กับพองกันอุ้ยพูดน่ะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็สิกินแซ่บเนาะ ตัวถากเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้ก็กำลังขึ้นมานี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ฉันจะมาหาช่อเห็ดพุ่นน่ะช่อเห็ดอยู่เทิงๆพี่ฉันได้เห็นเห็ดแล้วเพิ่นว่าฉันจะขึ้นไปจัดการมันเพิ่นว่า อืมเธอเธอลงไปเธอบ่ต้องขึ้นมาเธอลงไปเลยเธอไปกินหม่องอื่นเดี๋ยวฉันเอาเธอไปไว้หม่องอื่นเดี๋ยวกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมึงนี่ พวกเจ้าเห็นบ่นี่พุ่นน่ะโอ้โห น้องเพิ่นน่ะ เฮ็ดงามๆบอกให้เอื้อยมาเก็บเพิ่นนะพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดติโถ สิมาเปิดมาโพมาเลิศเลออลังการงานสร้างแท้เธอเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้โห จะแม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพวกเจ้าคันแขวนำบ่นี่โดยเฉพาะช่อนี่พ่อแม่พี่น้องพูด โอ้โห ขนาดห้อยถาดห้อยถากเล่นเพิ่นนี่นี่ สุดยอดอีหลี อือโอ้ยเดี๋ยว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 พูดน่ะ ป๊าดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนื้อเห็ดเอ้ย สัมผัสกับเห็ดนี่เย็นๆนะจ้ะดอกเพิ่นเย็นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นี่ คักหลายคักหลายพ่อแม่พี่น้องโอ้ยน้องแพทเอ้ย อีหล่า เคยเอียได้เก็บเห็ดงามๆคักแท้ สอนงามๆนี่เก็บไว้เก็บไว้เอื้อยเพิ่นว่าน้องก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นเป็นตาฮักคักหลาย อีหยังไก่เอื้อยอีหยังไก่เอื้อยดอกเห็ดงามๆก็ได้ มา มาเก็บกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บอกดูแลพวกเจ้าขั้นแขวน้องจอยเว้าอยู่หั่นล่ะเก็บแน่ว่าซั่น เบิ่ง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 สิงัดสิแงะเป็นช่อเป็นช่อมาให้พวกเจ้าเบิ่ง จอยน่ะมัก เดี๋ยวจอยสิพาแกะสลักขอน ไม้ จะอยากให้พวกเจ้าได้เห็นเป็นช่อๆเห็ดงามๆนะจ๊ะเนาะ โอ้ย โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า ชอบบ่คะ มางัดจากข้างล่างกันมา อุ้ยน่าบอกจากเห็ดฝนมันตกใส่เนาะจ๊ะเนาะ โอ้ยออกมาออกมาออกเป็นช่อโอ้ย ก็ได้เป็นช่ออยู่จ้ะหังบ่ได้เต็มช่อพุ่นน่ะ โอ้อยู่ในเลิกโพดอีแม่ โอ้ยพวกเจ้าเอ้ย โอ้โหโอ้เฮีย จะแม่นคักหลายอีพ่ออีแม่คอยเบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะ จะว่าขาวว่างามเด้อนี่โพดโพอีหลีบ่เฮ้ยสุดยอดจ้ะสุดยอด ไปไปนี่ช่อแรกของเรางัดไปแล้วมาดูช่อสองจ้ะ ลงกระตาไป เอาเอาเอาช่อนี้มันหมดก่อนก็อยู่ในขอนเดี๋ยวละหายก็บ่งัดออกบ่ได้เนาะพุ่นน่ะเหงือกเพิ่นอยู่ในขอนพุ่นเอากระตามาใกล้ๆงัดขอนนี้กัน โอ้ยอันย้อนแสงนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันแดดส่องลงมาแล้ว แดดตอนเช้าพุ่นน่ะ งามแท้ งามแท้งามว่าอู้ใจลองเซ็ตหน้ากล้องมึงก่อน แม่พี่น้อง ไอ้ หน้ากล้องจอยมั่วอีกแล้ว ถ้านั่งถ่ายมันก็ย้อนแสงแม่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หามุมอยู่ แม่นหายากหาแค้น <laughs> ผ่านหาเห็ดผึ้งเลือดเอาโลด เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่จ้ะ พุ่นน่ะ เฮ้ย แต่เป็นช่อเป็นช่อเนาะเนาะ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาเก็บเห็ดกับ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยอันนี้ก็ปาดบ่ได้ ถือเพิ่นหมด พุ่นน่ะ เฮ้ย งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปานปลูกไว้เอาโลด สุดยอดแล้ว สุดยอดอีหลีเก็บ เศษสำนีลงไปนำกัน ตัดออกบ่หมดเมื่อกี้จ้ะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันโอ้ยเห็นบ่นี่คันถ่ายมาจังถ่ายเฉียงๆแล้วมันสิเป็นสะท้อนแสงขึ้นมากล้องมันสิเป็นมั่วๆเลยแม่จ้ะ ที่แม่นเอาใจยาก เบิ่ง สิพางัดแงะเอาเห็ดเพาะไอ้ช่อนี่ มันเห็นมันงามก็อยากเก็บเป็นช่อๆแม่จ้ะ ออกมาสวยๆให้พี่จอยด้วยนะ เปิดแล้วบอกกับเห็ดพ่อแม่พี่น้องเลย มองเงี้ยตรงกลางงัดยากยากอ๋อเธอ ฉันขอเป็นช่อนะเธอ อือ วางมีจักบาทก่อนพ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นกันว่าเราสิได้เป็นช่อบ่ว้าย อู้สุดยอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮะ พูดอะ โอ้ย จังสี่ละจังสี่ละมันจังคักพูดน่ะ เป็นสั้นเป็นสั้นงามอ่อนขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยไม่มีที่ติเลยจ้ะเบิ่งแน่นี่พูดอะ เพิ่นอยู่นะขาเพิ่นน่ะเพิ่นอยู่นะสุดยอดบ่พวกเจ้า โอ้โห อุ้ยงามจะเลิศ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  สวยเลิศแท้ๆเธอเอ้ย มาเบิ่งเอาดอกนี้จ้ะ เบิ่งดอกช่อนี่บ่แม่นดอกนี่ หืม อืม ลงกระตาไป อืม อืม ลงกระตาหน่อยร้อยล้านพี่จอยไป พูด มาบัดนี้ ช่อนี่กับช่อนั่นมันคนละช่อกันบ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือวางสั่นจอยคะ แม่นแม่นช่อเดียวกันบ่ คนละช่อดอกจ้ะ อุ้ยอุ้ย อาฝ่าวหล่น ทั้งเก็บทั้งลุ้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องตำตะกล้องเจ้าของนา นี่ก็เป็นช่อหนึ่งนะจ๊ะเนาะ โอ้เห็นบ่พุ่น เฮ้ยดอกเห็ดพุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี กีบเป็นกีบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ภูมิใจค่ะภูมิใจจ้ะเวลาได้เก็บเห็ดเป็นช่อสวยๆนี่แม่ เวลาเก็บออกมาเป็นช่อสวยๆนี่โอ้ย พุ่นแล้วพุ่นน่ะ จะว่าน้ำออกจากช่อเพิ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องฝนมันตกใส่หลายเนาะ พุ่น อืมพวกเจ้า เอาเอาเอารูปเอาคำเอาบายน้ำจอยจ้ะพุ่น เฮ้ยสุดยอดสุดยอด มามามาเบิ่งช่อนี่พ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นนำกัน ช่อนี้มันก็ท่ากระเล่นเพิ่นแน่แหละ ก็ซั่วสิ คนมาพ้อเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเป็นช่อบ่คะ มาลุ้นกันอีกที โอ้ย บ่ออกบ่ออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ย <laughs> พุ่นได้เป็นช่อบ่บัดนี้ เฮ้ยพุ่นน่ะ ช่อก็ช่ออยู่หั่นแล้วแต่ว่าช่อก็บ่ได้สามัคคีกันปานนั้นพุ่น ว้าย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สุดยอดของความงามของเห็ดพ่อแม่พี่น้อง จักสิเว้าคำใด มามาลงกระตางามๆของเอื้อยไป กระตาหน่อยร้อยล้าน จัดให้มันเป็นระเบียบให้มันเบิ่งงามๆมันแม่จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดมันงามก็ต้องจัดให้มันงามๆนะจ๊ะเนาะพุ่น เฮ้ยพุ่นน่ะ ค่อยๆเก็บไปพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาเอาดอกนี้จังพี่ มา มาช่อนี้บัดนี้ เฮ้ย เอ้าลงกระตาพอดีเลย อันนี้เด้ เก็บเห็ดนี่ก็ปานแกะสลักต้นไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อี ถือแดดแห่งแต่ขาวเหลืองงาม มาพี่มาช่อพี่บัดนี้ อือหืออ่ะอ่ะตะแคงใส่กับตะแคง พุ่นน่ะฮะ เลิศบ่ เบิ่งช่อนี่ โอ้โห ช่อนี่ช่อนี่ช่อนี่ โอ้โห โอ้ยจะแม่นจอย ฟินจอยม่วนคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่งัดออกมาเฮ็ดแต่ละช่อเป็นช่อเป็นช่ออยู่ สุดยอดอีหลี เฮ้ย มึงก่อนนี่ มีความสามารถงัดบ่ได้ต้องใช้มีดคือเก่า อืม อืม สุดยอดอีหลี งาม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  อือหือ จนว่าเปียกพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเพิ่นนั่นเฮ็ดเพิ่นอวบเพิ่นนั่นคักหลาย ว้าย มามาพี่มาพี่ปะจัน พี่นางงามของเฮา สวยปะจันนี่เบิ่งดู เฮ็ดงามๆน่ะจงไว้ให้เก็บน้องก็ได้ น้องก็บ่เก็บเด็ดขาด นางงามก็จงไว้เอียโลด อื้อ ดู ว้ายอีแม่ข่อย วายวายวายพุ่นน่ะหมดขอนเลยบัดเทื่อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมดเลยหมดเลย เดี๋ยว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  <laughs> จอยสิตั้งกล้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าจอยได้กาบไม้ออกมาพร้อม บ่ได้หมดกาบหมดอันนั้นเลย เบิ่งบัดเทื่อนี้ อ้าวอ้าว เดี๋ยวจอยใส่เบิ่งทางพี่เด้อบัดเทื่อทางหน้าพี่ เห็นบ่พี่น่ะ พูนน่ะ แต่หอดกาบไม้ออกมาเอาขึ้นไปเพิ่น หือ พุ่นน่ะ โอ้มันเป็นสองช่อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งช่อนี่มึง ช่อนี้กับช่อนี้เด้อนี่ อุ้ย คันได้เก็บเห็ดงามแล้วสิมีความสุขแบบนี้ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สุขคักสุขแน่ เห็ดละงามเอาละให้ อันนี้เอาควันเอากาบไม้เพิ่นออกกัน พุ่นน่ะ กาบไม้ก็ได้ ไป ปิดขอนไว้ต่อคือต่อคือเก่าพุ่นน่ะ โอ้โห เป็นจั่งใดพวกเจ้า เอา บายเอาพุ่นน่ะ ตับเป็นตับเป็นช่อเป็นช่ออยู่พุ่น สุดยอดอีหลีเบิ่งมาเบิ่งทางพุ่นเบิ่งทางหน้าแล้วก็เบิ่งทางหลังมันบ่จ้ะพุ่นแล้ว สุดยอดคักบ่ อุ้ย โพดโพบักโม่บักแตง <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นจะ เลิศเลอเพอร์เฟกต์คักหลายมาลงกระตาไป พุ่นน่ะมาเบิ่งในกระตาเฮาว้าย เก็บแป๊บๆเต็มพ่อแม่พี่น้องพูด ไปเครื่องกระตาหน่อยร้อยล้านแล้วไปทางพุ่นต่อจ้ะ น้องว่าอยู่ทางฝั่งทางพุ่นก็มีว่าซั่นเดี๋ยวไปเดี๋ยวข้ามขอนไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องไปไปไป โอ้ยมื้อนั้นมันที่จอยมาเบิ่งสุดนั้นมันยังน้อยอยู่แม่นบ่หรือขอนนี้หรือจังใด โอ้ยพุ่นน่ะ ห้อยทากเล่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่มันนี่ มึงก่อนว่ามันเอาได้ปะ ขาวจูนพูนอยู่บังเนี่ย เห็นมันบ่ถึกแดดเห็นมันอยู่ใต้ขอนนะจ๊ะเนาะ มึงแน่นี่พุ่นน่ะ หือ มึงแน่นี่ โอ้ย เห็ดบ่ถึกแดดขาวจูนพูนอยู่ หือ สีขาวคักจ้ะ ใส่ดู โอ้ย เอาได้บ่ละอีแม่ ดอกมันน่ะบ่ เล่มบ่ดอกเพิ่นน่ะบ่จิกกะดอกเพิ่นน่ะบ่ <laughs> พุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ย อันนี้ก็จนว่าใกล้สิเฒ่าแล้ว พุ่นน่ะ <laughs> ซะ นั่งงัดนั่งแงะอยู่ใต้ขอนพี่ โอ้ยเบิ่งเพิ่นก่อนว่าเพิ่นเอาได้บ่ อือหือ เพิ่นอยู่ใต้ขอนเพิ่นบ่ได้แดดแหม ก็ปานว่าแดดมันหลายแล้วเถอะอันนั้นก็ได้ <laughs> โอ้ย คักคักคักมาเบิ่งกันจ้ะ ว่ามันใส่ได้บ่ คอยมาเล่นมาตัดมาเล่มมันเอา หือ อันนี้ก็สิตัดเอาแต่ดอกมันจ้ะเพราะว่า ขามันก็เสียบไว้นี่ ขามันก็ใส่ในงามใหม่ไว้นี่ ตัดแต่งเพิ่นไปเอาเสื้อเพิ่นไว้ ใส่ไว้ในงามไว้ เอาแต่ดอกไป คักหลาย นี่ก็ตัดออก เอาแต่ดอกเพิ่นไปจ้ะ เพราะว่า เป็นหมดมันก็กินบ่ได้ขอนเพิ่นอยู่นี่ก็ตัดไว้ในขอนเพิ่นนี่แหละ เห็นบ่ นี่ก็เสียบใส่งาขอนใหม่ไว้ จะเป็นเสือเป็นแนวเพิ่นต่อไป ใส่ดูอันนี้ อันนี้เอาได้จ้ะ อันนี้ก็ตัดออก เพราะว่าไปอยู่บ้านก็ต้องตัดเชือกตัดอันนี้เพิ่นออกไปแล้ว ตัดออกไปเอาใส่ละ ตัดแล้วก็ไปตัดดอกนึงแล้วไปเก็บอีกดอกนึงเออ พี่มาเบิ่งพี่ โอ้ยฝนตกลิ้นใส่หัวจ่อย เสียดายต้องเอาไปจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปนี้ก็จะไปแกงเลยล่ะ พาพ่อแม่พี่น้องแกงเห็ดปะทีนี้ เก็บไปสดๆใหม่ๆนี่แกงเลย อืม เห็นบ่ ตัดออกแล้วก็งาม เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ อย่าเหี่ยอย่าหล่น อืม ตัดออกเอี่ยมๆดอกเอี่ยมๆงามๆไปแกง อันนี้ตัดแล้ว เก็บใส่งาบกิ่งกองกัง เกาะแกะกาบเกือบมันไว้ เบิ่งดอกนี้จ้ะ หืมน่ะเห็นบ่ สวยกันยัง ตัดแล้วก็สวยก็งามจ้ะ หืม เขียดไอ้เขียนขากหน่อยก็แตกเต็ม <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ้ะคลิปนี้จะกสิฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องพุ่นเห็นบ่พุ่น เฮ็ดงามเฮ็ดหยังของเฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้องกระตาน้อยร้อยล้านเกือบเต็มคือเก่าพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้ละจ้ากราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark และก็มาดามเห็ดมัสลูมนะจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เสียขึ้นมาโชว์อีก กราบขอบพระคุณหลายๆขอให้ทุกคนปลอดภัยมีความสุข เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะจ๊ะนะค่อยคิดค่อยทำไปพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวจะดีขึ้นมาเองแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะกราบลาไปด้วย เห็ดสวยๆงามๆกระตาหน่อยๆลอยล้านของจอยคือเก่านะจ๊ะเนาะ บอกไปนำเก็บเสื้อเฮ็ดสัญญาเซนกราบใหม่ไปนำพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> จ้ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีดีไปดีแล้วจ้ะ